สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็พาหูจิ้นมาทักทายเช่นเคยนะฮะเวลาผ่านไปเร็วเนาะในแต่ละสัปดาห์ครับเราเจอกันสัปดาห์ที่แล้วแป๊บเดียวก็มาเจอกันอีกละ วันนี้ตากับยายก็ไม่อยู่ครับก็เลยเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องพาเจ้าหมานอนนาจอมซนตัวนี้เนี่ยมาเดินเล่นมาออกกำลังกายในช่วงเวลาก่อนแปดโมง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะครับแต่ก็ดีนะครับแดดไม่แรงหูจิ้นจะได้ไม่เหนื่อยมากก็มาพร้อมกับเนื้อหาสาระดีๆเช่นเคยนะครับนำมาฝากมาเล่ากัน ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศบ้านๆพร้อมกับเรื่องราวนะครับใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงไซบีเรียนนะครับสุนัขสายพันธุ์นี้หรือใครที่เลี้ยงอยู่แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์การดูแลการจัดการน้องหมาสายพันธุ์นี้กันได้เนาะ ตอนนี้สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของฤดูการติดสัตว์ครับตอนกลางคืนนี่โอ้โหไม่ได้หลับได้นอนกันเลยนะก็หอนเห่ากันเต็มเลยจริงๆจะต้องบอกว่ามันก็เป็นทุกสายพันธุ์แหละนะครับในช่วงเวลานี้ก็ต้องเพิ่มความระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะเจ้าไซบีเรียนหรืออาจจะเป็น หมาสายพันธุ์จากต่างประเทศที่ไม่ใช่หมาไทยไม่ใช่หมาบ้านๆเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีภูมิต้านทานต่ำนะครับเวลาที่จะต้องเจอเชื้อโรคหรือว่าเจอพวกเห็บพวกหมัด ซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับหมาบ้านนะครับบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมหมาบ้านเนี่ยเลี้ยงแบบปล่อยเลี้ยงแบบไม่ได้ดูแลอะไรเลยพวกหมัดพวกเห็บเนี่ยไม่สามารถที่จะทำลายอะไรเขาได้คือทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าภูมิต้านทานของ หมาบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงกับโรคประจำถิ่นแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศสายพันธุ์อื่นๆพวกนี้นะครับเขาก็อาจจะสู้ไม่ไหวภูมิต้านทานค่อนข้างที่จะต่ำพอสมควรละดังนั้นนอกจากการให้กินยานะครับพวกบาเวกโตหรือจะเป็นเนกาสเปกตราเพื่อที่จะยับยั้งป้องกันเรื่องของหมัดของเห็บเพื่อไม่ให้มีพยาธิเม็ดเลือดหรือว่าเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกายเขาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะมาพร้อมกับฤดูติดสัตว์ก็คือเขาจะแอบหนีออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกครับดังนั้นเขาก็จะไปคลุกคลีอยู่กับหมาบ้านตรงนี้ถือว่าสำคัญแล้วก็อันตรายปล่อยปละละเลยไม่ได้เนาะเขาจะมาออกันอยู่หน้าบ้านหน้าประตูนะครับแม้ว่ารั้วรอบขอบชิดก็จะปีนไม่ได้ก็ตามเนี่ยแต่การที่เข้าไปดมไปเลียไปอะไรกันเนี่ยตรงนี้นะครับมันก็ถือว่าเสี่ยงมีหลายเคสนะที่ผมเห็นใน Facebook นะครับจะต้องเสียค่ารักษานะครับโรคพยาธิเม็ดเลือดอะไรต่างๆเนี่ยโอ้หลายตังค์นะดังนั้นหลีกเลี่ยงได้เลี่ยงครับอย่าให้เป็นเด็ดขาดเลยเนาะ วันนี้ก็พามาเดินในเส้นทางปกตินะครับก็ใช้เวลาเดินอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเป็นอย่างน้อยครับ ก็จะเห็นนะครับว่า location ตอนนี้ก็เขียวขจีข้าวกำลังตั้งกอนะครับทั้งต้นข้าวแล้วก็ทั้งป่าอ้อยในตรงนี้ก็ถือว่าร่มรื่นชัดเจนดีนะฮะ ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเวลาพาหูจิ้นมาเดินเนี่ยทุกคนที่สัญจรไปมาก็จะตกใจโดยเฉพาะผู้สูงวัยคุณตาคุณยายนะครับตาเขาจะน่ากลัวนะฮะตาเขาจะออกฟ้าๆน้ำเงินหน่อยเวลาเขามองเวลาอย่างเงี้ยตากับยายก็บอกโอ้นะครับเอาไปไกลๆนะฮะกลัว <laughs> เดี๋ยวก็จะกระโจนแต่เดี๋ยวก็จะกระโดดไปกัดแต่ตอนนี้ก็พามาบ่อยไงวันหนึ่งก็สองรอบเป็นอย่างต่ำเช้ากับเย็นเนี่ยทุกคนก็เลยคุ้นชินรู้จักหูจิ้นกันไปหมดแล้วฮะ นี่ครับบรรยากาศในตอนก่อนแปดโมงครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้มันก็สดชื่นนะ คือน้องหมาเราก็ได้ออกกำลังกายเราก็ได้ออกกำลังกายด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าวินวินกันไปทั้งคู่ได้เวลาครับเดินจนลิ้นห้อยเดินจนแบบว่าลากขาลากไปกันไปหมดแล้วนะเพราะว่า สามสิบนาทีเลยครับวันนี้ก็จะต้องพาหูจิ้นกลับนะครับกลับไปเอาพัดลมกลับไปเอาน้ำแข็งเย็นๆสักหน่อยกันก่อนดีกว่าโอเคนะครับทุกคนนะครับสัปดาห์หน้าเราค่อยมาทักทายมาเจอกันใหม่สำหรับเจ้าหูจิ้นหมานอนนาตัวนี้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ